อาการอันสงบ สาธุ สา ธุ สาธุ รถเครื่องแห่แห่เลยเนอะ สามเณรตีละครังเลยครับลูก ตอนนี้ลูกหนู กำลัง ล่นไปหาเทวดาเอาไฟจากหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางไปให้เทวดาแห่งกำหนึ่ง
ทุกท่านได้นั่งอยู่ตาม สถานที่เด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมความพร้อม บอกไฟกว่ามันจะมาเข้าสู่ปราสาทเจ็ดโมงแมลงพุธก่อน เดี๋ยวนี้กำลังลุกหนูกำลังลุกที่สองที่สาม โดยทีมงานของเสดรินศิลป์บ้านไก่ฝาง จาก ละออนวัยรุ่นนะ หล ตำแหน่งไปนะพ่อสลาคนนี้ เป็นพ่ออาจารย์ก็เป็นเป็นผู้ช่วยก็เป็นนะ ซึ่งปราสาทหลังนี้ราคาประมาณหนึ่งแสน สองหมื่นบาท ซึ่งเขาได้ ทำเขาเพื่อจะได้ถวายเป็นพุทธบูชา อ่าเป็นความกตัญญู เพื่อกับตัวหลวงแหวงเอา ทุกท่านก็ขอเพื่ออยู่ในอัน อ่าที่ไทยที่มันเนาะจะไปค้นคล้ายย้ายไปเสื้อ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างยังบ่พร้อมเสื้อนะ กำลังไปอัญเชิญเทวดามาอยู่ อ่าปีนี้ฟ้าฝนจะตกตามฤดูกาล เปิ้นว่าคือพอที่ปราสาทของตุลุงแหวงเนิ่น นาคมีสองตัวนะ ถ้ามันพ่นน้ำวันนี้มีสองตัวนี่น้ำจะดี นะ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เดียวพอสังเกตดูดีๆ
พี่ต้ม เออถึงอยู่ เป็นตัว อ๋ออืม เก้าอี้หัก ตัว <laughs> ตัวตามในตัว
ไหน อันใด แล้วใครจุดบนนั่นน่ะ
แล้วก็จุดเทวดาตามบนฮะ
จุดเทวดา
อืม
บอกผมหมดแก แล้วจะมันน้อยแต่อันนี้ เอาวิ่งเอาวิ่งรอบ
อืมเสียงเบาขนาด
เดี๋ยวเป็นเรื่องเสียง
แฮ่
เข้าไป
ฮะ
เมา เข้าใจเอาวิ่ง
จะชอบนะจะชอบพี่
มันจะเมา ล้ำ เอาแค่เข้าถึงทีดังๆกัน
โอ้ที่จริงมันต้องมาแห่หน้านี่
นี่แห่นี่ บ่ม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  งั้นนะตกเสียงหัวนะ
แต่ฝัด
น้อยนะน้อยนะ
สถานระวังหัวด้วยเด้อ ระวัง เศษ บอกไฟเด้อระวังตกใส่หัวสถานลบอยู่ที่ห้องกันเด้อสถานใครที่อยู่ ที่โล่งก็ขอให้ระวังหัวด้วยเด้อ
นี่บอกไว้
เมินละ
เออตอนนี้เทวดาเหาะเหินเดินซาน เอาไฟติบลงมาแล้วเด้อ เทวดาค้างเดี๋ยวก่อน ก่อน เออเทวดา ลงมาจากสวงสวรรค์ เอาไฟติบลงมาเผาตุลุงเด้อ หนาอกหนาใจ จะเผาตุลุง
เออเอ้ย
มีฮันเนอร์สถานเนอร์
ควันสี
มีหูบอกไฟมีตาตัวไฟตัวมันเนอร์
บอกไฟ
ในจังได้อริสนาแต่งแต้มเอายังบอกไฟ เป็นสีเป็นสีเนอะสถาวก้อยพอไปเนอะ ใครมีกล้องถ่ายโฮใครมีโทรศัพท์ถ่ายบันทึกคลิปบันทึกวิดีโอไว้เนอะ
ต้องอันมีสวิตช์เนาะ ไม่ก่อน
เป็นยังยี่ก็ได้
อ่าละกำเด้งก็จับไปเรื่อยๆ
เสียงเตะสองพี่ก็แบบ
นี่เป็นสลา บอกไฟสลาบอมเนอร์ทีมงานชนีลินศิลป์ จังนิสนาแต่งแต้มบอกไฟ กังหันก็มีควันสีก็มีอันนี้จะได้รับรางวัล พวกครูอ้วนว่าจะได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาติสาขาแปลงบอกไฟดีเด่นเนอร์นี่นะ
อ่าสีแจง
ศรัทธาเขาใจเย็นๆก่อยพอไป ตุ๊ลุงแหวงพระใบฎีกาแสวงตุ๊ลุงเฮานี่ใจเย็น ก้อยอู้ก้อยจ๋าในเหมือนอุปนิสัยตุ๊ลุงเนอะ ใจเย็น เทวบุตรเทวดาเมฆะไปบนก็เป็นใจ
ตัวมีแค่สีบ่ละพอเตอะตัวมีแค่สีบ่เลยอ่ะ
มันเป็นสีมันค่า
เออ
บอกไฟ
อันนี้เป็นฝีมือลูกหลานเติบของ เมืองฝัน เรา เล็กเฮา จากวิศนาแต่งแต้ม สีเป็นสีมีน้ำตกน้ำตาดน้ำย้อย ควันสีนี่เอาลูกรัสเซียมาเนอะควันสีนะความของจีนนี่มันใจใจของรัสเซียเนอะ สีงามเข้มมาเนี่ยเป็นสีเป็นสีพ่อเหมือน เมฆพระไปบนเนาะ พญาอนันตนาคราชขู่น้ำลงมาขู่ไฟลงมาปิวจ้าญาติเนอญาติโยมท่านทั้งหลายเนอรถดับเพลิง ต้องฉีดเนอเนอ บอกไฟไปเสี่ยงเด้อสแตนบายไว้ก่อนต้องฉีดเด้อ นี่ไปเป็นตอนเป็นตอน ปล่อยไฟเนอร์อันนี้จะเผาไหม้ตำบลลงมาเนอร์ หดที่แต้นเมนนี่ก่อนเนอะ บะฮักหดตังบนเนอะเนอะ หดกันที่แต้นเมนนี่ก่อน เอาละเอาละ รอไฟลุกก่อนเนอะรอเปลวไฟทำขึ้นถ้ามันฮ้อนล้ำก่อนฉีดนะกำ เพิกตังวันออกก็พอด้วยเนอะเพิกตังวันออกก็พอด้วย ที่ใดมันไหม้มันแห้งล้ำก็เอาน้ำเข้าเผานะกำ ตอนนี้กำลังเอาตังในอยู่เนอะตังในภาษากำลังเอาอยู่ เอาฉีดที่ล่องกันที่พอเพิกตังเพิกตังวันออกตังใต้ฉีดกำ เอาละเอาละ เอาละถ้าเอาขึ้นมามาฉีดกำ ปอก่อนเนอน้ำปอก่อน เอาเอามาคุมมา ได้มันคือมันลุกแหงเขาจะเอามาดับนะ มาคุมมาได้เนอะคุมมาให้มันแหงลงไปเพราะว่ามันใกล้ศาลาใกล้พระวิหาร เอาที่ในอันนี้ก็พรมฐานไว้เนอะ พรมฐานไว้รถดับเพลิงของแม่ค้าเทศบาลแม่ค้ามีสายก่อน มีสายก่อนมีสายพรมฐานไว้ พรมเอาฉีดที่ฐานฉีดที่ฐานทำบนแม่ค้าฉีดแต้นแก้วนี่ฉีดแต้นแก้วคือกลางวันตก พรมที่แต้นแก้วอย่างเดียวเนอะ เอาขึ้นทางน้อยขึ้นทางน้อยแต้นสีทองทองนะ เออ เอาคุมไว้คุมไว้ เอาละเอาละ เอาก่อนเอาก่อนเอาคุมมาฮื้อผิวเด้อแต้นแก้วถ้าไฟผิวออกทางใดถูเข้าไปทางท่านก่อนเขาจะฮื้อตังบนไม่ก่อน
บอกเพื่อละอ่อนจะเป็นโลดไปโลดมา
เออนะเนี่ยเนี่ยฉีดที่แต้นแก้วนี่เลยที่เป็นดำๆนี่ฉีดพรมเข้าไป อ่าพรมเข้าไปเออนะ เอาเปียกๆเอาละเอาละ อ่าของแม่ค้าถ้ามันผิวมันดำต้องอุ้นก็อาฉีดเป็นฝอยเลยเด้อเอาเป็นเป็นฝอยเป็นฝอยดับเปียวดับเปียว อ่า เอาเป็นฝอยเอาเป็นฝอย เออลุ้นผ้าเพดานเด้อ
แต่ว่าถ้าเพดานได้
เอาละเอาละเอาก่อนเอาก่อน พอตั้งลุ่มฐานไว้เนอะพอตั้งลุ่มฐานก็เพิ่งมันได้ผิว
ตัวอย่างจี้
ถ้าทางถ้าผ้าเพดานไม่ละลงมาก่อนลู่กันเนอะ
อ๋อเจ้ามันดูสีจะปุ๊บก่อน
เอาเป็นฝอยแม่ข่าแม่ข่ายิงไปตังบนผ้าเพดานครับยิงเป็นฝอยฮ้อนลำไป ของแม่งอนกับเผากำเผากำแม่งอนแม่งอนเทศบาลตำบลแม่งอนเผากำมันฮ้อนลำไปอยู่ทางในเพ เออนะเอาอันที่มัดไฟฮะอย่าไปตกใส่หลังเต็นโอ้ อัน พุดละ เอาเอาเข้าเข้าดับให้ครับดับให้หน่อยมันฮ้อนลำไฟดับให้หน่อย เออนะเข้าเข้าดับให้หน่อย เออเอาละ
โอ้ยฮ้อนไปของอ่ะ
ผมต้นไม้ครับไฟดูดเลย เอาหดต้นสลับปีให้กำ เอาของแม่งอนของแม่งอนเผาเพิ่มเปลวมันอ่อนลงหน่อย ในเพหอนลำไป ถ้าทาอยู่ห้องก่อนเนออยู่ในห้องก่อนเนอ เอาเอาเป็นฝอยเอาเป็นอย่างฝนตกนะเนอเอาเป็นฝอยอย่างฝนตกเนี่ย เอาแม่ค้าแม่ค้าดับยอดผาสาทที่ตกลงมานี่ก่อน ดับที่ตกลงมาเนี่ยยอดผาสาทที่ตกลงมาเนี่ยเออเอาละเอาละเอาละอันนี้ดังบนลงละเป็นอย่างละ อ่าดังบนไม่ลงเรียบร้อยแล้ว เอาละเอาละคำนี้ก็อ่าคุมเอาเนอะคุมพรมต้นไม้พรมหลังคา สาเหตุที่เขาต้องฉีดน้ำเพราะว่ามันใกล้ต้นไม้ใกล้ศาลาใกล้กระเบื้อง อ่ามันก็เลยจะต้องพรมให้มันอ่อนๆลงหน่อยตอนนี้สบายละ หลังจากครูบาเอามาก็หลายสิบปีก็พัดมาก็มามีท่านพระครูเฮาแล้วก็มามีตุ๊ลุงแหวงเฮานี่ก็เป็นอริยประเพณี
ส่งด้วยเหรอ
โทรศัพท์ฮ้อนถ่ายได้แล้ว
ที่เราได้ปฏิบัติกันมาตั้งแต่โบราณอาจารย์อริยสัพปุริสะเจ้าเราได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาแปลงที่สารหอยเพื่อลูกหลานเราได้พอได้กอยบางท่านบางคนภาพเผาทุกเจ้านี้ก็
เออนั่นเตอะ เดี๋ยวฮ้อนเห็น
มาล่ำได้หันนะ เพิ่มตังวันออกคุณไฟตื้อแล้วเนอะแต่เป็นอย่าง ถ้าฮ้อนลำไปก่อน
โอ้นั่นที่มาอยู่บนนี่แต่ฟังแหมหมด
ญาติญาติโยมท่านทั้งหลาย ถ้าเป็นตุเจ้าตายก็จะได้ผาสาทเนอะผาสาทหลังใหญ่หลังหลวง ได้ เบาๆหน่อยเนอะค่อยๆเอา มาให้มันฮ้อนลำ เอาข้าวไปที่กลางผาสาทก็เอาน้ำตักเขากลางผาสาทกำหนึ่ง เอาละเอาละเอาเบาก่อนเบาก่อนเบาเบา เออ ถ้า มันฮ้อนลงไปเขาก็พรมมือมันฮ้อนลงไป เอากำเนาะเอาเผากำฮ้อนแล้วไปเผาเผาน้อยหนึ่งเนอะเพราะเปลวมันอ่อนเนี่ยเอาละเอาเอาละเอาละ เอาละคุมไว้คุมไว้พดไปทางต้นต้นไม้ห้องเออนะเอาเป็นอย่างฝนตกนี่เนอะ เป็นอย่างเนอะถ้าทาเขาเปียได้ไม่เสีย อ่าถ้าล่องลงเนี่ยแล้วก็ดีละ เอาน้ำจีเผาแห่งกำเผาแห่งกำ เผาแห่งกำ เอาเอาละเอาละเอาละ เออต้นสละนี่ก็เผากำเนอะ อ้าวต้นสละหนึ่งกำ
โอ้ยเฮ้ยหาแก้หานี่เลยเนี่ย แต่
โอ้
หาทุกอย่างมาได้ว่าเป็นต้น
ผ่านมาตลอด ก็เกิดว่าล่องไม่ซักว่ะเป็นว่าเกิดว่าล่องไม่อาร์ตแบบว่าล่องไม่ซักว่ะ
โอ้ระดับนี้แล้ว น้อง
อ๋อ
ไม่อันที่หมดตั้งแต่ไฟตกในหมดรอบนี้แล้ว
ฝ้าเพดานสองชั้นเหีย
เอาดับเปลวมันเนาะดับเปลวมัน ฮ้อนล้ำไป เอาละเอาละเอาละ โพสต้นดอกสลับปีหน่อยเนอะต้นดอกสลับปีเปิดกำมันออกคน
เบด เอาหลังคาด้วยกันน้ำอ่ะ
โอ้โหซอฟฮะนี่ คนจริงอ่ะ
คมหลังคาไว้
กันน้ำดอก ให้คิวฮะ
เย็นเราไปนอกมันอ้อนเราไปนอกเย็น รับที่เรียบร้อยบอกเลย ปิดปิดน้ำไงก็
เอาละเอาละ เอาปอก่อนปอก่อนน้ำปอก่อนเด้อ
ถ้าน้ำผ่านไฟไว้น้ำอีกน้ำเดือด ที่มีที่ผมที่มีร่องวะ ลองอยู่ ถ้าถ้าไว้ในร่องอ่ะถ้าร่องมันไหม้ตกกับตก ไปมีแบบกำลัง เพื่อหันลุกขึ้นมาว่ะ เลยอ่ะไม่ไหน ตอนเตี้ยไม่รู้
เอาปล่อยเลย
ตอนที่เปิดเอาเข้าร่องเย็นอ่ะ อ๋อ ตอนให้มันเจออยู่ลง นี่ร่างกาย
โอ้
เอาละ
เรียบร้อย
เป็นอย่างละกำลังเป็นอย่างละปล่อยเลย
ตอนที่บังสกุลแรกๆกันอ่ะมันเจออยู่นี่
ฮะ
เมีย